เฮ้ย เปิดหลักฐานใหม่ UFO ชาวมายัน เราไปอยู่ไหนมาฟะเนี่ย เฮ้ย คือมันต้องเห็นยานบินแน่นอน สมัยนั้นไม่มีเครื่องบินไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ใช่ปะ ถ้าไม่มีการเห็นก็ไม่สามารถที่จะแกะสลักออกมาเป็นรูปยานเป็นรูปจานบินได้ขนาดนี้ใช่ปะคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมแต่งเป็นอินเดียนาโจนนะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องอินเดียนาโจน <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่า ชนเผ่ามายานะครับ ก็สบายๆชิวๆนะ ชนเผ่ามายันที่เราได้ยินกันคุ้นหูเนี่ยว่าชนเผ่ามายาคือใครอยู่ประเทศอะไรนะ แล้วก็อยู่ช่วงไหนของประวัติศาสตร์ เรื่องราวต้นกำเนิดและจุดจบของชนเผ่ามายาเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปขุด เอ้ยไม่ใช่นักโบราณคดีนะต้องจริงจังหน่อยใช่ไหมเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ ก็ชิวๆคุณผู้ชมก็ปูเสื่อนั่งรอแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็เล่าไปเรื่อยๆ นั่งฟังเปิดฟังไป อันนี้ผมทำเป็นพอดแคสต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าป่ากันวันนี้ โอเค เรามาเริ่มกันที่ชาวโอเมกนะครับ ผู้มาก่อนการมาก่อนชาวมายาอีก รวมถึงหลักฐานการพบ UFO และเอเลี่ยน และจุดจบแห่งอารยธรรมทั้งหมดที่ล่มสลายลง อารยธรรมเมโสอเมริกาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นประมาณ 1,800 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ซึ่งมีความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมชาวโอเมก ซึ่งถือว่าเป็นปฐมบทของอารยธรรมอเมริกากลางเลย หลังจากนั้นราว 400 ปีหรือประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาล ชาวมายาโบราณยุคก่อนคลาสสิกก็ได้ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาสร้างวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ สร้างเมืองและวิหารที่น่าเกรงขาม สองวัฒนธรรมเนี่ยจะรุ่งเรืองและทับซ้อนกันอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แต่แล้ววัฒนธรรมของชาวโอเมกก็ได้ล่มสลายลงในช่วง 400 ปีก่อนคริสตกาล เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับชาวมายาโบราณกำลังจะเปลี่ยนผ่านจากยุคก่อนคลาสสิกเข้าสู่ยุคคลาสสิก ซึ่งเป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดของอารยธรรมมายาพอดี จากสิ่งก่อสร้างและสถาปัตยกรรมรวมถึงศิลปะที่ชนเผ่าเนี่ยได้สร้างและฝากเอาไว้ แสดงเห็นว่าพวกเขามีฝีมือและความสามารถในการสร้างความยิ่งใหญ่เอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษากัน แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ต้นกำเนิดของชนเผ่าเนี้ยมาจากไหน แต่พวกเขาเป็นใครและทำไมถึงสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่อันเนี้ยทิ้งเอาไว้ จากชนเผ่ารุ่นแรกในดินแดนแห่งนี้ก็คือชาวโอเมก ชาวโอเมกเป็นใครและมาจากไหนกัน เจ้าหินศิลาหน้าคนที่เตรสซาโปเตสเนี่ย จากนักสำรวจคนหนึ่งได้สังเกตหลักฐานหน้าคนของชาวโอเมก ศิลาหน้าคนขนาดใหญ่จากเมืองเตรสซาโปเตส ซึ่งดูแล้วเหมือนชาวเอธิโอเปีย น่าจะเป็นคนผิวดำหรือคนนิโกรที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้มาก่อนก็ได้ หรือว่าชาวโอเมกจะเป็นคนเอธิโอเปียที่อพยพมาจากกาลทวีปจริงๆ ในปีคศ 1987 มีชาวบ้านในแถบเอลมานาตีทางตอนใต้ของเม็กซิโกได้ขุดบ่อเลี้ยงปลา แต่พวกเขากลับเจอขวานหินและลูกบอลที่ทำจากยาง เศษกระดูกมนุษย์ และที่สุดคือรูปสลักมนุษย์ครึ่งตัวที่ทำจากไม้ สูงประมาณ 50 เซน ตาเอียง ริมฝีปากหนา เป็นลักษณะศิลปะแบบโอเมก ซึ่งนักโบราณคดีมาดูวัตถุนี้ก็บอกว่ามันคือเครื่องบูชายัญในพิธีกรรมต่างๆของชาวโอเมก ซึ่งคาดว่าเมืองเอลมานาตีเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์กลางการบูชาธรรมชาติ เช่นแม่น้ำหรือภูเขา ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเมโสอเมริกาเนี่ยให้ความเคารพกัน เมืองสำคัญของชาวโอเมกเนี่ยตั้งอยู่บริเวณอ่าวเกมเปเช ซึ่งมีทรัพยากรสำคัญแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เกลือ ดินเหนียว หรือหิน สำหรับเตรสซาโปเตส เป็นแหล่งหินวัตถุดิบหลักในการสร้างอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่และศิลาหน้าคนขนาดยักษ์ เจ้าศิลาหน้าคนเนี่ยมีอยู่หลายชิ้นเลย ค้นพบเป็น 10 ชิ้น ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 3.3 เมตร เจ้าหัวยักษ์เนี่ยสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นนักรบ หรือนักเล่นเกมบอลชาวโอเมกก็ได้ เพราะเกมบอลถือเป็นกีฬาและพิธีกรรมสำคัญ ซึ่งมีอยู่เกือบทุกอารยธรรมในเมโสอเมริกา หรือเป็นหัวที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวโอเมกก็ได้นะครับ นักประวัติศาสตร์หลายคนถือว่าโอเมกเนี่ยเป็นวัฒนธรรมแม่ของเมโสอเมริกาทำให้ยุคหลังจากนี้มีอาณาจักรใหม่เกิดขึ้นที่ได้รับอิทธิพลของโอเมกไป สร้างอารยธรรมของตนเอง เช่น ชาวมายา และชาว Aztec ก็ต้นกำเนิดของอาณาจักรมายา นะอารยธรรมที่รุ่งเรืองราว 1,800 ปีก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยอารยธรรมมายาเริ่มต้นที่ทวีปอเมริกากลาง อาณาจักรของชนเผ่ามายามีพื้นที่คาบเกี่ยวครอบครองความเป็นใหญ่ในดินแดนแถบประเทศเม็กซิโก กัวเตมาลา ฮอนดูรัส และเบลิสนะครับ มาก่อนหน้านั้นก็คือชาวมายาโบราณ มีการปกครองโดยกษัตริย์เรียกว่าคูฮูอาฮอหรือเทวกษัตริย์ การเกิดของอารยธรรมเกิดขึ้นช่วงคริสต์ศักราชที่ 250 ถึง 900 นะครับ สิ่งปลูกสร้างพีระมิดมายาหรือชื่อที่เรียกว่าชิเชนอิซา อีกทีคือชิเชนอิซานะครับ เคยได้ยินชื่อนี้กันไหม เป็นแหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยชาวมายา สร้างขึ้นจากก้อนหิน เป็นอนุสรณ์เทพเจ้าผู้ทรงกระหายพระโลหิต หรือกระหายเลือดนั่นแหละพี่น้อง ในทรงสี่เหลี่ยมของพีระมิดนะครับ ของชิเชนเนี่ยจะมีบันไดทั้ง 4 ด้าน ด้านละ 91 ขั้น รวมฐานด้วยทั้งหมดก็จะเป็น 365 ขั้นพอดีนะครับ ซึ่งครบ 1 ปี ชิเชนอิซาทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมลดขั้นเป็นชั้นๆ บนเนื้อที่ราวๆ 6.4 ตารางกิโลเมตร ซึ่งจะมีบันไดอยู่ตรงกลาง วิหารที่ใหญ่ที่สุดมีชื่อว่าวิหารแห่งนักรบ สร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 12 หรือราวๆ คศ 1101 ถึง 1200 นะครับ สร้างเพื่อใช้ทำพิธีสังเวยเทพเจ้า โดยจะโยนเด็กสาวลงไปถวายเทพเจ้า รอบๆนั้นห่างออกมายังมีตลาดด้วย ฟังดูแล้วก็เป็นพิธีที่โหดร้ายทารุณเหมือนกันนะ มันก็คือพิธีบูชายัญนั่นแหละ และมีการถูกค้นพบหลักฐานซากปรักหักพัง ของบ้านเรือนกว่า 60,000 หลัง พระราชวังทางหลวงและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ทั้งหมดนี้ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าทางตอนเหนือของประเทศกัวเตมาลานะครับ ชนเผ่ามายาแห่งเม็กซิโกเนี่ยสืบสายมาจากคนพวกแรกที่เดินทางจากทวีปเอเชียเข้ามายังทวีปอเมริกา ทางช่องแคบแบริ่ง มีการพัฒนาทางวัฒนธรรม ทั้งในด้านโหดเหี้ยมป่าเถื่อน และขณะเดียวกันก็มีสติปัญญาอันสูงส่งด้วย ชาวมายันเก่งในด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ คำนวณสุริยุปราคาและจันทรุปราคาได้ล่วงหน้า มีปฏิทินเป็นของตัวเอง นี่มาเรื่องอักษรมายากัน มายาสคริปต์นะครับ หรืออักษรอักขระมายา มายากริฟ เป็นระบบการเขียนในอดีตของอารยธรรมมายา ซึ่งมีอยู่ในเมโสอเมริกา จารึกแรกสุดถูกบันทึกเป็นอักษรมายาอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสต์ศักราช ที่ซานตาโบโลประเทศกัวเตมาลา อักษรมายายังคงมีผู้ใช้งานทั่วเมโสอเมริกา จนกระทั่งมีการพิชิตมายาของสเปนในคริสตศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นะครับ อักษรมายาใช้ตัวหนังสือเป็นคำนะครับ ที่เป็นรูปๆ นักสำรวจชาวยุโรปยุคแรกในคริสตศตวรรษที่ 18 ถึง 19 เคยเรียกอักษรมายาเป็นไฮโรกลิฟ เพราะมีรูปร่างทั่วไปนะครับ ให้เรานึกถึงไฮโรกลิฟของอียิปต์หรือฮีโรกราฟิกเนี่ย แต่2ระบบเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับ จะมีตระกูลภาษามายาสมัยใหม่ด้วยนะ แต่เกือบทั้งหมดเนี่ยจะเขียนด้วยอักษรลาตินมากกว่าอักษรมายาในปัจจุบัน และมีการพัฒนาส่งเสริมให้มีการฟื้นฟูรูปอักษรมายาแบบดั้งเดิมด้วย มาถึงการค้นพบอักษรมายารุ่นแรกนะครับ ที่พบอายุราวพ.ศ. 293 แต่อาจพัฒนามาก่อนหน้านั้น โดยการค้นพบของนักโบราณคดีในปัจจุบัน พบว่าอารยธรรมมายาน่าจะเริ่มต้นราว 2457 ปีก่อนพุทธศักราช นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าอักษรมายาไม่ใช่ระบบการเขียนที่สมบูรณ์นะครับ คือผมว่าในสมัยนั้นนะการสื่อสารการใช้คำเนี่ย น่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายเท่ากับสมัยนี้นะครับ สมัยนี้คำศัพท์เยอะแยะไปหมดเลย ในโลกของเราในปัจจุบัน รวมถึงคำศัพท์แสลงคำศัพท์วิบัติอะไรต่างๆ หรือคำศัพท์วัยรุ่น ในสมัยนั้นน่าจะมีการใช้คำที่จำกัดอยู่ อ่ะมาถึง เดี๋ยวผมจะแปลตัวนี้ให้ฟัง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปว่า ไอ้ประโยคเนี้ยตัวเนี้ยแปลว่าอะไร นี่เขาหมายถึง เขาประทานเครื่องแต่งกายแก่เทพเจ้า ประกอบด้วย เครื่องสวมศีรษะ 29 อัน ริบบิ้นสีขาว สร้อยคอ ต่างหูของเทพแห่งไฟองค์แรก และหมวกตราทรงสี่เหลี่ยมของเทพเจ้า ให้แก่ Chaahk Sak-Balun ดูเพื่อนๆงงภาษามะ นักโบราณคดีนักภาษาศาสตร์นะครับ ที่เขาแปลภาษารูปภาพอันนี้ออกมาเป็นคำๆความหมายก็ประมาณนี้ และมาถึงข้าวของเครื่องใช้นะครับ ชาวมายาไม่รู้จักการใช้ล้อนะครับ และไม่รู้จักการถลุงแร่ดำรงชีวิตเหมือนมนุษย์ยุคหิน ที่ใช้เพียงไม้กระดูกสัตว์ หินปูน และหินทรายในการสร้างเมือง ชาวมายันนับถือเทพเจ้ามากนะครับ เชื่อว่ามีสุริยะเทพ วสันตเทพ และมรณะเทพ เทพเหล่านี้ทรงโปรดการเสวยเลือด จึงมีพิธีการบูชายัญด้วยชีวิตของหญิงพรหมจารีเพื่อถวายเทพเจ้า ที่โยนร่างสาวลงไปในชิเชนอิซาหรืออาจจะนำร่างสาว นอนไว้ที่แท่นบูชายัญอะไรประมาณนี้ มีภาพภาพหนึ่งของชาว Aztec นักบวชในอาภรณ์แปลกตา ประดับด้วยขนนกเควสซันสีฉูดฉาดที่กำลังเงื้องมีดหิน เตรียมจ้วงแทงลงไปบนหน้าอกของเหยื่อ ที่นอนหายใจโรยริน บนแท่นหินบูชา บนยอดพีระมิด หมายจะควักหัวใจที่ยังคงเต้นตุบๆ ออกมาชูขึ้นเหนือศีรษะ เพื่อเป็นเครื่องบูชายัญแด่เทพเจ้า อันนี้คงจะเป็นภาพที่หลาย ๆ ท่านชินตากันนะครับ เมื่อกล่าวถึงชนเผ่าในอารยธรรมเมโสอเมริกา หรืออเมริกากลางโบราณที่รุ่งเรืองอยู่ในบริเวณประเทศเม็กซิโก แต่แท้จริงแล้วกลุ่มวัฒนธรรมที่กระทำพิธีกรรมควักหัวใจอันโหดร้ายเนี่ย แต่ชาวมายาโบราณเนี่ยกลับไม่ค่อยมีพิธีกรรมอันน่าสยดสยองเท่าไหร่นัก นั่นทำให้นักโบราณคดีเนี่ยเชื่อว่าชาวมายาโบราณ เป็นกลุ่มชนที่มีเมตตามากกว่าชาว Aztec อยู่มากเลยครับ ในแผ่นหินจารึกบอกไว้ว่ามีการทำสงครามกับเมืองต่างๆ ผู้ที่ทำสงครามอันโหดร้ายเนี่ยไม่ใช่บุรุษครับไม่ใช่ผู้ชาย แต่กลับเป็นสตรีเป็นผู้หญิง จากประวัติศาสตร์ของนครนารันโฮ ในช่วงที่เกิดการเผาเมืองวิสนาครั้งใหญ่นั้น ผู้ปกครองนครนารันโฮเป็นกษัตรีครับ ที่มีฉายาพระนามว่าสตรีหกนภา Lady Six Sky นางพยายามจะกอบกู้ราชวงศ์ของตนเองที่กำลังจะเสื่อมสลายให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้วยการทำสงครามกับนครรัฐทุกแห่งที่พยายามขัดขืน นี่คือจารึกตามแผ่นหินนะครับ นี่ไงคุณผู้ชม ลองคิดดูดิ ภาพมันบ่งบอกชัดๆว่าเป็นพิธีบูชายัญการสังเวยเทพเจ้าด้วยการบูชายัญแล้วก็มีด้านบนเป็น UFO บินมาเนี่ย เห็นไหม และแล้ว หลายๆภาพนะคือเป็นภาพมนุษย์ต่างดาวที่มีดวงตาโตเห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ย เหมือนเอเลี่ยนเลยที่เราเรียกกันเนี่ยเห็นไหม เป็นไงชาวมายาชาวมายันสมัยก่อนเนี่ยที่เขาแกะสลักหินออกมาได้นะครับเรียกว่า แกะออกมาเป็นรูปเป็นร่างรูปทรงได้ขนาดนี้เลยดูดิเห็นไหม ผมว่าไม่ธรรมดานะเหมือนงานศิลปะเลยนะเห็นปะ วิจิตรปาณีตนะคือนึกถึงสมัยเครื่องมือเครื่องไม้สมัยก่อนดีครับ เห็นปะ มันงานศิลปะชัดๆเลยของชาวมายาเนี่ย คือหลักฐานตรงนี้ที่เขาปกปิดมาเพื่อไม่ให้ชาวโลกได้รู้ได้เห็นไง เดี๋ยวมนุษย์โลกจะตกใจว่าโอ้โหเนี่ยชาวมายาเนี่ยพบมนุษย์ต่างดาวมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ คือเนี่ยต้องเชื่อเลยว่าต้องเห็นต้องเจอกันแน่ๆนะครับ ผมเนี่ยเชื่อพิธีกรรมนะครับของชาวมายาเนี่ยที่เขาทำพิธีบูชายัญให้กับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยดูอย่างภาพนี้เห็นไหมครับ และพวกเขาก็มีความเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย เป็นเทพเจ้าที่พวกเขาให้ความเคารพเพื่อสร้างหรือกำหนดให้พวกเขาเนี่ยกระทำสิ่งใดๆก็ตามนะฮะหรือสร้างสิ่งก่อสร้าง หรือ สถาปัตยกรรมที่แบบ คือเราเพิ่งไปเห็นในยุคนี้ไงเราไปเห็นของเก่าแล้วบอกโอ้โหว้าวเขาสร้างได้ยังไงใช่ไหม คล้ายๆกับชาวอียิปต์นะฮะ ที่สร้างพีระมิด มันจะสร้างเหมือนกันเลยได้ยังไงใช่ไหมคุณผู้ชมอยู่คนละมุมโลกกันเลยอะ อย่างของไทยเราก็มีอะไรครับ เมืองศรีเทพใช่ปะ ที่อื่นก็มีอีกนะลักษณะสถาปัตยกรรมที่แบบ คือลักษณะทรงที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็น แหล่งพลังงานนะครับ เรามีความเชื่อเกี่ยวกับจักระใช่ปะเวลาเรานั่งสมาธิอ่ะมันจะมีจุดศูนย์กลางจุดกึ่งกลางเหมือนกันครับเรื่องรวมพลังงานเรื่อง พลังจิตหรือมันอาจจะเป็นประตูก็ได้เป็นประตูมิติหรือเป็นจุดมาร์กก็ได้มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมาโดนจิตโดนใจอ่ะเขามีพลังเหนือเราไง เทคโนโลยีเขาก็เหนือเราใช่ปะเขาก็เลยมาโดนจิตโดนใจในแต่ละมุมโลกอ่ะเป็นช่องทางสื่อสารเขาก็ได้เป็นที่รับสารของเขาก็ได้หรือเป็นที่แบบเพื่ออนาคตหรืออะไรสำหรับไว้บันทึกเพื่อคนรุ่นหลังได้แปลสารเหล่านี้ ว่าเราไม่ได้ดำรงอยู่ในโลกเป็นมนุษย์เพียงลำพังนะยังมีจักรวาลอื่นดาวดวงอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ แล้วเขาก็มากำหนดให้เราเนี่ยสร้างสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ในแต่ละมุมโลกในแต่ละทวีปอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่าเขาต้องเห็นมากกว่าพลังงานแน่นอน อยู่ดีๆเขาจะมาแกะสลักได้ยังไงใช่ไหมถ้าเขาไม่เห็น คือคนสมัยก่อนไม่น่าที่จะมีจินตนาการได้ขนาดนี้นะครับที่เห็นเป็นลักษณะของจานบินเป็นยานบินอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องเห็นยานบินแน่นอนสมัยนั้นไม่มีเครื่องบินไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ใช่ปะ ถ้าไม่มีการเห็นก็ไม่สามารถที่จะแกะสลักออกมาเป็นรูปยานเป็นรูปจานบินได้ขนาดนี้ใช่ปะคุณผู้ชม ผมว่า มนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริงๆเอเลี่ยนเนี่ยสมัยนั้นไม่มีเครื่องบินนะไม่มีเครื่องร่อนด้วย ผมว่าพวกเขาคงจะเจออะไรบางอย่างที่มันเหนือธรรมชาติกว่าพวกเขาเป็นนะครับแล้วเขาก็เลยแบบ แกะสลักนะจารึกเอาไว้ในแผ่นหินนะทิ้งเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูว่าเนี่ย สิ่งพวกนี้มันมีอยู่มันมีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่นะพวกเขาได้เจอแล้วก็แกะสลักเอาไว้มันเป็นอะไรที่บ่งบอกเลยว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาโลกเรามาเยือนโลกเราตั้งแต่อดีตชาติไม่ใช่สิตั้งแต่อดีตโบราณกาลผ่านมาแล้ว มันก็คืออดีตชาติของบางคนนั่นแหละใช่ไหมครับ เนี่ยแหละ Amazing หลักฐานการติดต่อของชาวมายันกับมนุษย์ต่างดาวอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งก็ได้ หลักฐานเหล่านี้ได้ถูกค้นพบเมื่อหลายสิบปีก่อน ในขณะที่ทีมโบราณคดีเข้าไปด้านในและเคลียร์เศษซากที่ผู้สร้างวิหารชาวมายันเก็บรักษาเอาไว้เป็นพิเศษ คอลเลกชันรูปปั้นหน้ากากและโล่ซึ่งตั้งอยู่ในห้องชั้นในในพื้นที่ของวัดแห่งหนึ่งในเม็กซิโกและชิ้นอื่นๆจากเบลิสและโกเตมาลาด้วย ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักฐานสำคัญของชาวมายันที่ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวจึงซ่อนเอาไว้ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับ เกรงว่าคนบนโลกจะตกใจกลัวกัน คือรวมๆเท่าที่ผมดูนะ เป็นจารึกที่แกะสลักไว้บนแผ่นหิน ลักษณะคือเหมือนจานบินนะฮะที่ฉายแสงลงมา ส่วนภาพนี้เป็นหลักฐานที่สลักไว้เหมือนกัน ในแต่ละภาพเนี่ยก็จะถูกแกะสลักเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆในแต่ละประเทศนะครับ อย่างภาพแรก ระบุไว้ว่า Aztec เม็กซิโก อย่างภาพแรกก็จะเหมือนเป็นคนนั่งอยู่ในเครื่องอะไรสักอย่างนะครับ อย่างภาพที่2นะครับมาจากชนเผ่าเมารี คือชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์โดยอพยพมาจากหมู่เกาะโพลินีเซียเมื่อพันกว่าปีก่อน และหลักฐานชิ้นต่อมานะครับภาพที่3เป็นหลักฐานของชาวโอเมกก็คือได้อธิบายไปในตอนต้นนะครับว่าเป็นกลุ่มคนที่มีอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคเมโสอเมริกาซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ราบลุ่มเขตร้อนในบริเวณตอนกลางของเม็กซิโกต่อมาชิ้นที่4จากอียิปต์นะ เป็นรูปเหมือนคนกำลังขับยานนะเห็นไหมเหมือนกันเลย นั่งบนยานที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับในยุคนั้นซึ่งก็แปลกมาก นะคุณผู้ชมดูรวมๆแล้วมันเขาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันแต่ก็ได้สลักรูปภาพที่มีลักษณะ จะว่าคล้ายหรือเหมือนกันเลยทีเดียว นะ คือภาพเหล่านี้เป็นของจริงนะครับ และก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวพันกันที่น่าสนใจมาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าสมัยนั้นมีกล้องอาจจะถ่ายไว้ให้ได้เนอะ แต่น่าเสียดายว่าไม่มีกล้องวิดีโอถ่ายเก็บเอาไว้ แต่ผมว่านะ มนุษย์ต่างดาวคงรู้ว่า ควรจะลงมาในยุคไหนอะไรแบบนี้นะ ในยุคที่มนุษย์ มีกล้องหรือไม่มีกล้อง เขาจะมาปรากฏตัวให้เห็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ คือตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งแล้วนะครับ นี่เป็นหลักฐานในหลายๆชิ้นนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าชาวนอกโลกหรือเอเลี่ยนเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยเคยมาเยือนโลกของเราเมื่อหลายพันปีก่อน อาจจะเป็นก๊อดพระเจ้าของพวกเขาก็ได้ ในการนับถือเทพเจ้าหลายๆองค์ของพวกเขา และก็มาถึงจุดจบของอาณาจักรมายาอันยิ่งใหญ่นี้แล้ว ล่มสลายลงเมื่อค.ศ. 900 เชื่อว่าสาเหตุมาจากการระเบิดของภูเขาไฟและภัยแล้ง จากภัยแล้งเนี่ยชาวมายาต้องมาฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงเสบียงอาหารเพื่อความอยู่รอด ในปัจจุบันชาวมายาท้องถิ่นยังคงบูชาถ้ำต่างๆนะครับ พ่อมดหมอผียังคงถวายเครื่องบูชาให้กับเทพผู้พิทักษ์แห่งบาลัมกู และสันนิษฐานว่าน่าจะมีผู้สืบทอดเชื้อสายชาวมายาอยู่ราวๆ7ล้านคนนะครับบนโลกใบนี้ ท่ามกลางความวุ่นวายนะครับ คุณผู้ชมอาจจะมีเสียงรถเสียงลาบ้างก็ช่างมันนะ